เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับ กับโปรเจกต์ One Clip One Life นะครับ จากเหตุการณ์คราวที่แล้วนะครับ เราได้ไปพบเจอกับเพื่อนใหม่อีกสองคนนะฮะ เราจะมาติดตามดูกันต่อไปครับว่าเขาจะช่วยเราจริงหรือเปล่า หรือพาเราไปโดนยิงตายอีกรอบนึงฮะ ของเขินกูไม่เอาไปเอาไปเก็บข้างหน้า
นาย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 มีปืนให้เราปะ
อยากกดไมค์พูดได้แต่กูพูดไม่ได้ ทำไมวะไอ้สอง ทำไมถึงพูดไม่ได้
เป็นเพราะอะไร พี่ตอนนี้ผมมาอยู่กับเพื่อนใหม่
เกิดแล้วเกิดแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนกันเนี่ย โอ้โห อย่างมืดอ่ะ
อ่าเด็กนักแสดงฮอร์โมนมาแล้ว
สวัสดีครับ มาแล้วครับ ไม่ได้ยินใช่ไหม กูทำไงให้มันได้ยินวะเนี่ย
นาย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 มีปืนปะ
เดี๋ยวเรากำลังวิ่งไปเว้ย ใจเย็นเว้ย
คือเราเก่งมากเว้ยเราแบบระดับพระเจ้าแต่เราไม่มีปืนเว้ย
คือแบบใจเย็นเว้ยกำลังวิ่งไปเว้ย ไกลโคตรๆเลยเว้ย แล้วก็มืดโคตรๆด้วยเว้ย วิ่งไปกูจะเจอใครวะเนี่ย
เฮียอะไรเฮียกูหน่วยสู้ไอ้สัตว์
เฮ้ยมันยิงกันแล้ว มันยิงกันแล้วแล้ว
พี่ มันอยู่มันอยู่หน้าบ้านหนึ่ง
พี่กำลังวิ่งไปใกล้ถึงแล้ว
ปืนกูเสียงน่ารักมากครับ
อีกประมาณครึ่งกิโลเมตร <coughs>
แตกไหม
โอ้โห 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 มันยิงกันรัวมากครับ
พี่แตกคนหนึ่งพี่
ยิงกันรัวมากครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห พุทธพุทธมึงเอาปืนอะไรไปยิงวะ
เฮ้ยนายนายนายเราขอปืนดิ
พุทธมึงเอาปืนอะไรไปยิง
ปืนตะปูยิงมันพี่
พี่สัส เก็บไปหมดยังตรงนั้นอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ขอเสือกด้วย ขอไปเสือกด้วย คือกูมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย แกถึงแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เออวิ่งไปถ่ายด้วยแบบ
ตายหมด
ระยะใกล้ มาแล้วครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ มองไม่เห็นที่อะไรเลยครับ มืดสัสๆเลยครับ พระจันทร์ไปไหนหมดวะ พระจันทร์โดน
กันหมดแล้วพี่
โดนบังอยู่มองไม่เห็นอะไรเลย
นายเก็บปืน
เฮ้ยผมได้ปืนมาเบอร์พี่
นาย
เออ รู้แล้ว
เห็นแล้วครับเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เออให้เพื่อนนายให้พี่ให้พี่นายแล้ว
กำลังวิ่งไป
เฮ้ยพี่เรากำลังวิ่งมา
แถวนี้แม่งจะมีซอมบี้ เออเฮ้ยมันยิงอะไรกัน
มันยิงมันมันยิงผมมันยิงผมแต่อยู่ในตี้เดียวกัน
ละบ๊ายบายจุ๊บไม่มีแล้ว
ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ข้างหลังซอมบี้ข้างหลัง
เก็บก้อนดิเก็บก้อนดิ
ซอมบี้ข้างหลัง
นายพี่เราจะโดนซอมบี้ตบตายนะ
ช่วยกูด้วยแล้ว ช่วยกูด้วยแล้ว
ไหนซอมบี้
ช่วยกูด้วยแล้ว เก็บอะไรตรงไหนวะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นมีของตกอยู่ตรงนี้เนี่ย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 
พี่พี่นายไปเก็บปืนในบ้านนี่ในบ้านมีปืน
เฮ้ยพี่ในบ้านเนี่ยพี่พี่ในบ้านไปเลย
เออฝากฝากพูดบอกให้หน่อยว่าขอบคุณครับ
มีเกาะด้วยน่ะ
เฮ้ยพี่เขาบอกว่าขอบคุณครับแต่ว่าเขาไม่ไม่สามารถพูดได้เพราะอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยมีชุดด้วยอ่ะ มีปืนด้วยอ่ะ มี
มีครบมีครบบอกเลย
มีสกาซีคิวซีด้วย
ให้เราให้ ปืนเปล่ามาเอาลงมาเลย เอาปืนเปล่า
อุ้ย อุ้ยโชคดวงโชคดีอะไรขนาดนั้นน่ะ บอก
เราเจอสหายร่วมเดินทาง
โอ้ บอกพุทธบอกเขาหน่อยว่าขอบคุณครับชื่ออะไรครับ
เฮ้ยครับสวัสดีครับเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่าชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
บูสุดหล่อ
บูสุดหล่อเออ
สุดหล่อครับเลิกคุยได้ไหมครับคนนี้
บอกบอกเขาว่าสวัสดีครับผมชื่อซีครับ
เฮ้ยพี่ไม่ใส่หมวกเนี่ยน้ำเพิงนะลูกใส่เพิงดิน้ำเพิงน้ำเพิงใส่น้ำเพิง
เฮ้ย เฮ้ยรถดับเพลิงมีพี่มีคนบอกว่ารถดับเพลิงมี
เพิงนี่น้ำเพิง
อ้าวชิบหาย
ไก่ก้า เออ
ใส่เพิง
เฮ้ยเธอตรงไหนมีนะนาย
นี่
ทำไมแคนคนละแคนกันนะ
อ่ะ
น้ำเพิงน้ำเพิงนี่น้ำเพิง ไอ้หมวกเด็กพี่นายอ่ะ
เขาเขาเอาเปล่าซาก้าเนี่ย มาแล้วมาแล้วไหนว่าดับเพลิง
หมดแล้วนะแก้แค้นให้เองแก้แค้นให้พวกนายแล้วนะ
คือมองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย
พี่มัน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 พูดว่าเราแก้แค้นให้พวกนายแล้วนะ
สี่ตัวหมดแล้วนะ
เออขอบคุณครับ มีมีอะไรจะบอกถึงผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ขอบคุณครับที่แก้แค้นให้
บอกมีอะไรจะบอกถึงผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ได้ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง นายนายนายมีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมพูด
ทำได้เลยแล้วปกปังแตกเลยเนี่ย
ตบปากแตกเลยเฮียโหดจังวะ
อะไรนะมึงจะตบปากท่านผู้ชมแตกเหรอ
แก๊งฮอร์โมนเราพวกนาย
ใช่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
นายไป search ดูไป search ดู search คำว่าอะไรพี่เซ
search search ว่าอะไรวะซิลเฟเลียเออดู
search คำว่า Zylfelia รู้จักเปล่า เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เราพิมพ์ไปให้
เฮ้ยกูพิมพ์อยู่
อะไรของมึงยอมกัดเพื่อนกูเหรอเด็กนี่
พี่เองแตก
นายพี่แตก
กูตายอีกแล้ว
พี่ตายแล้ว
พี่ตายอีกแล้ว
กูเพิ่งจะเจอเพื่อนใหม่ได้แป๊บเดียวกูตายอีกแล้ว
ใช่ เพื่อนพี่เราตายอีกแล้ว
ตายอยู่คนเดียว
นายเจ็บดินายเจ็บดิเฟิร์นเร็ว
โอ้ก็ขอบคุณเพื่อนใหม่สองคนด้วยนะครับสมาร์ทด็อกกับอะไรเนี่ยซักนะครับเออก็
ตัก ตัก
ก็ถ้าเกิดผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับผมรู้สึก
พี่ตาย
ตายอีกแล้ว
รู้สึกขอบคุณทุกทั้งสองคนมากนะครับก็ถึงกูจะเล่นกากไปหน่อยก็ให้อภัยกูเถอะกูหัดเล่นอยู่นะฮะ โอเคครับโปรเจกต์ One Clip One Life วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ชีวิตหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ออกพี่ออกเข้าไม่ออกเข้าไม่
That's left is a window to my soul. Come and get it.